Salut, ça va? วันนี้นะคะเราจะมาดูคำสรรพนามอีกกลุ่มหนึ่งที่เรารู้จักกันว่า les pronoms toniques ค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะเราได้เห็นวิธีการใช้กันไปบ้างแล้ว ยกตัวอย่างเช่น chez moi ที่บ้านของฉัน chez toi ที่บ้านของเธอ moi กับ toi เนี่ยเป็น pronom tonique ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งให้กับ channel นี้นะคะ มาเรียนภาษาฝรั่งเศสกับโมกันค่ะ pronom tonique นะคะจะสามารถใช้แทนที่เฉพาะคนและสัตว์เท่านั้นค่ะ แทนที่สิ่งของไม่ได้ เมื่อกี้เราได้ดูไปแล้วว่าสำหรับ je เนี่ย pronom tonique คือ moi สำหรับ tu คือ toi นะคะสำหรับ il และ elle นะคะจะใช้ lui และ elle อย่างนี้ค่ะสำหรับ on กับ nous เนี่ยจะใช้ nous vous ใช้ vous il เติม s จะใช้ e ค่ะ และ elle เติม s จะใช้ elle เติม s เหมือนกันค่ะ ซึ่งวิธีการใช้จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักๆ อันแรกเนี่ยจะใช้เน้นย้ำถึงสรรพนามประธานค่ะ ยกตัวอย่างเช่น moi j'adore le fromage. Moi j'adore le fromage. ฉันชอบกินชีสค่ะ ซึ่ง moi จะเน้นย้ำสรรพนามประธาน je นั่นเองนะคะ เป็นความจริงด้วยเพราะว่า moi j'adore le fromage ค่ะ ต่อไปค่ะ Toi tu as peur des fantômes. Toi tu as peur des fantômes. เธอ เธอกลัวผีค่ะ Lui il est français et elle elle est belge. Lui il est français et elle elle est belge. เขาผู้ชายเขาเป็นคนฝรั่งเศส และเขาผู้หญิงเขาเป็นคนเบลเยียมค่ะ Lui เน้นย้ำถึง il elle เน้นย้ำถึง elle นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะวาง pronom tonique ข้างหลัง preposition ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นตัวแรกเลยคำว่า chez เมื่อกี้เราได้ดูไปแล้ว chez moi chez toi ใช่ไหมคะ แต่ preposition อื่นๆเนี่ยก็จะใช้ pronom tonique เช่นกัน จะมี pour à avec devant นะคะ แล้วก็มีคำอื่นๆอีกมากมายที่เราได้เรียนกันไปแล้วค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกัน Tu restes chez tes parents ce soir? Tu restes chez tes parents ce soir? เธออยู่ที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่ของเธอเย็นนี้ใช่ไหม Oui, je reste chez eux. Oui, je reste chez eux. ใช่ ฉันอยู่ที่บ้านของพวกเขา eux เนี่ยก็จะมาแทน tes parents ก็คือพวกเขานั่นเองค่ะ Vous partez avec moi? Vous partez avec moi? คุณพวกคุณพวกเธอออกไปกับฉันใช่ไหม เห็นไหมคะว่าฉันเนี่ยมาข้างหลัง preposition avec เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ pronom tonique ค่ะ Oui, on part avec toi. Oui, on part avec toi. ใช่ พวกเราออกไปกับเธอค่ะ toi ก็เหมือนกันมาหลัง avec เป็น pronom tonique ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่จะมีความลึกซึ้งนิดนึงก็คือ preposition à นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้ว à ก็เป็น preposition ทั่วๆไป แต่จะมีกริยาอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะที่จะมาคู่กับ à แบบเสมอเลยค่ะ ก็คือพวกแบบ parler à téléphoner à ressembler à นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยจะใช้คำสรรพนามอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะได้เรียนในวิดีโอถัดๆไปค่ะ แต่เรามาดูโครงสร้างนี้ก่อนที่จะได้ใช้คู่กับ pronom tonique แน่นอนก็คือ c'est à บวกกับ pronom tonique นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Le stylo est à qui? Le stylo est à qui? ปากกาเป็นของใคร C'est à elle. C'est à elle. มันเป็นของเขาผู้หญิงค่ะ เพราะฉะนั้น c'est à บวกกับ pronom tonique เป็นอะไรที่ใช้บ่อยมากแบบ c'est à moi มันเป็นของฉัน c'est à toi มันเป็นของเธอ c'est à lui, c'est à elle มันเป็นของเขาผู้หญิงเขาผู้ชาย หรือว่าเป็น c'est à nous, c'est à vous, c'est à eux, c'est à elles พวกนี้เป็นโครงสร้างที่ใช้บ่อยมากๆคู่กับ pronom tonique ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาดูหัวข้อ pronom tonique เพียงเท่านี้ ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหน อย่าลืมเขียนถามโมในคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ merci d'être là, à la prochaine.